อืม อ๋อหมายถึงว่าคนอ่านั่นน่ะ
อืม มีมีรถ มันจะมีรถใหญ่ผ่านมาแล้ว
เรายังเรายัง
ว่าใครลวงก็คงลองเอกแล้ว แตกเองอะต้องได้นะ อากาศร้อนนะ อากาศ ร้อน เอามาเวียนเวียน
น้องเอ็นผู้ต้องหาไหมเมนเดี๋ยวไหมเมนมีดังแป๊กเลยก็ ดังครั้งเดียว
ครับครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ
เหลวจอดปิดเลยนะ
ทองนี่เราเก็บไว้หมดแล้วนะ
เก็บไว้มันเรียน
เราทำไปแล้วนะ
ค่ะ